เอาไหมล่ะ
นี่ครับค่าเข้า
เอาไปแลกกับเขาน่ะ
ค่าบริการ
ใส่ได้ไหมอ้วน
แม่เอามือจะเรียกแล้ว
แรกเข้า ไปแล้วครับ
นี่เขา ใบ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 ล่าง ใบล่าง
เอาวางไว้ไหนอะ
ใบนั่นแหละเออที่เจอถือนั่นแหละ
อ่าเร็วๆฉันจะเอาลงช่องให้ เอาวางลง อ่า เสียบ อ่า
เอาถือ
ไ
เออแล้ว
ไป
ป
ถือนี้
เอามานี่มาถือแก้วให้
เอาไป จะลงได้ไหมเนี่ย
ลงได้
อ่าไป
แล้ว
จริงๆมันไม่ต้องใช้ก็ได้มั้งชูชีพเปล่าว่านะไม่ใช่ของเขา
ใช้ไปเหอะ
ที่เปลี่ยนนะ
เอาถือ
ใช้ไปเหอะจะได้ชิน
เออใช้ไปใช้ไป
ต้องเปลี่ยนนะ
มาป้าถือชูชีพให้มั้ง
ต้องเปลี่ยนเสื้อ
เดี๋ยวเปลี่ยนบนนี้ลูก
เปลี่ยนทำไม ปอดกางเกงอีกนะ
ทำความสะอาดบ่อย
ปอดเกงอีกนะป๊า
ไปเร็วๆเร็วๆเร็ว
แล้วของเราอันไหนอ่ะ
อันนี้ขึ้นไป
อันไหน อันนี้
เอานี้มา จะได้อยู่ล็อกนี้เธอนี่
ไหน
อ๋อ นี่มันเป็นล็อกด้วยนี่หว่าลืม
มันเปียกอ่ะ
ก็เปียกอะไร
อย่าเพิ่งเหยียบลงมันเปียกในเสื่อหมดเลย มันเปียกหมดเลยพี่
อะไร
เสื่อมันเปียกหมดเลยมีแต่น้ำ
<laughs>
ไปย้ายฝั่งนู้นอ้วน
โอ้ ต้องถอดรองเท้า
มานี่ครับ อืม
เอ้ย
ห้า
อีห้านาที
นี่ครับวิว
แล้วที่นั่งที่นั่งอยู่ทางนี้
ครับ
ไม่เปียก
สวัสดีครับ
มันมีที่นั่งให้อยู่นะป๊า